เรามาสำรวจตลาดก่อนเกมอัปเดตนะครับ ดูว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะฮะ ก่อนที่เจ้าเครื่องตรงนี้จะมา ส่วนร้านค้านั้นเรามาดูราคาคร่าวๆก่อน1 trillion ครับผม <laughs> ร้านนี้ผมเจอบ่อยมาก เดี๋ยวนี้จำหน้าพ่อค้าได้แล้วอะช่วงก่อนอัปเดตนะฮะ คนจะเล่นเยอะหน่อย แต่รอบนี้ไม่ได้เยอะมาก แสนกว่าๆต้องรอดูอัปเดตว่าอัปเดตอะไรมา น่าเล่นหรือเปล่านะฮะ 5.1 trillion เหรอ ใครคือเจ้าของเนี่ยนาย สนใจแลกไหม ตู้ถูกจับจองหมดแล้วนี่ เจ้าของเก่านี่เห็นไหมจำได้ ที่เจอเมื่อวาน แล้วก็เมื่อวันซืนที่เราไป trade มานะฮะคนนี้ อ่ะ ตู้ว่างแล้ว <laughs> ไม่ทัน กดไม่ทัน โอ้ เป็นไปได้ยังไง ตู้กับคนในเซิร์ฟจำนวนไม่เท่ากันเหรอ มันต้องเท่ากันสิ อ่ะฮะ อ่ะ trade มา trade Titanic Jelly ไหม Astra Dominus เหรอ แล้วก็ให้มา600 billion ก็โอเคนะ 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 แต่ว่า ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ขอคำนวณก่อน 650 billion กับ Astra Dominus Astra Dominus น่าจะประมาณ 4.8 4.9 บวกกับอันนี้ก็เป็น 5 trillion อ่ะ โอเค โอเค ถือว่าเพื่อน fair trade กับเรานะฮะ strength 3ด้วย อ่ะ ใช่ไหมอ่ะฮะ โอเค กดแล้ว <laughs> 600 billion ใช่ไหม ใช่ใช่ 600 billion กับ Astra Dominus โอเค เรียบร้อย Astra Dominus Titanic มา เรายังไม่เคยมีพอดีเลย Titanic ตอนนี้นะฮะ ขาดอีก 1 2 3 4 5 6 ไม่น่าเชื่อ มีจริงๆเนี่ย มีอยู่แค่ 4 ตัวแต่ว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ได้เกือบครบแล้วเหลือครึ่งหนึ่ง ไม่ถึงครึ่งด้วย มีคาปิบาร่า ซื้อเลยได้ไหมเนี่ย แล้วก็ Jelly Cat Hippo Melon อันนี้ไม่ค่อยเจอเพราะว่ามีน้อยมาก 60 กว่าตัว แล้วก็ Blobfish ก็เหมือนกันฮะ เป็นตัวที่ขายมาพร้อมตุ๊กตาไงแล้วเขาขายน้อย คนเอาไปโก่งราคากันเยอะ บอลลูนมีเยอะอยู่ 800 บอลลูนมี 2 ตัว อ่ะฮะ ว่าไง Road to Titanic วันที่ 36 <laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา 1 trillion กับตัวใหญ่ที่ <laughs> มันไม่น่าจะแฟร์ เพื่อนก็ไม่ตื้อไม่อะไรก็ดี อ่ะ มา แล้วก็อันนี้ ถ้าเราขายเจ้า Astra Dominus ในราคา 4.9 trillion เราก็จะสามารถซื้อเจ้าคาปิบาร่าได้ นี่เป็นไง แลกกับนีออนไหมเพื่อน นีออนน่าจะราคาแพง หลายคนต้องการ หลายคนสนใจนีออน เพื่อนสนใจไหม ไม่น่าจะอยู่นะเพื่อน ยืนนิ่งอยู่นานแล้ว เมื่อวานเปิดได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะฮะ ในคอมเมนต์อยากเห็นผมเปิดได้ Titanic อีกรอบหนึ่งแต่ว่า <laughs> มันยากซะเหลือเกิน ชิบะร่างปกติ คราวนี้จะได้ค้นหาชิบะได้ง่ายขึ้นนะฮะ ถ้ามีเครื่องนี้มา เอาชิบะ golden ขายเลยดีกว่าผมว่า เราซื้อมา800เราก็ขาย800เราจะขายถูกกว่าทำไม ตอนนี้เจ้าชิบะมีอยู่363ตัวนะฮะปัญหาก็คือตัวที่ออกมาใหม่ๆล่าสุดเนี่ยโซนคาวาอี้คือสัตว์เลี้ยงที่ผ่านมาพลังมันไม่สูงอ่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนคือพอมีโซนใหม่สัตว์เลี้ยงโซนใหม่จะมาฟาร์มโซนเดิมได้ง่ายขึ้นแต่ว่าคราวนี้อัปเดตมาเป็นอีเวนต์มันเพิ่มมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด มันก็ฟาร์มได้ไม่เยอะอ่ะคนก็เลยไม่มาเปิดกันเคยมีแล้วเพื่อนเคยมีแล้วตัวนี้ไม่เอาไม่เอา ขอดูตัวใหญ่ก่อน ตัวใหญ่มาใหม่เยอะมากนะฮะเราขาดอีกกี่ตัวอีกหลายตัวเลยฮะ ไม่น่าเชื่อ ยังมีอีกหลายตัวที่ผมยังไม่มี ยังไม่ได้เก็บคาปิบาร่าเห็นอยู่ ซื้อจากตู้ได้ไม่เป็นไร Easter Cat มี36ตัวอันนี้คือเปิดเพิ่มไม่ได้ละ 11.2 billion ฮะ แล้วก็ เจ้าชิบะ 800 billion แล้วก็ เจ้า Astra Luminous ไม่มีใครซื้อเลยครับ Exclusive Egg เกิดอะไรขึ้น โอ้โหขายไม่ได้จริงๆฮะ เป็นเพราะอะไรเนี่ยราคาผมก็ตั้งไม่สูงนะ11 billion ของเพื่อน20 14 14แต่ไม่มีใครซื้อเลยครับเปลี่ยนห้องก่อน11 billion แล้วกันเต็มที่11 billion นะฮะใช่ไหม อย่าลืมตัว B นะฮะ800 billion แล้วก็ซื้อแล้วโอเคขอบคุณครับ11 billion มี Titanic ไหมห้องนี้ Titanic ชิบะ 4.95 trillion ฮะเจลลี่ มีเหรียญอยู่ข้างใน ชิบะ <laughs> rainbow <laughs> เราอัปเกรดดีไหม อัปเกรดจากทองคำเป็น rainbow โอ้ยแพงแพง2 trillion ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ แสดงว่า 2-3 ห้องที่ผ่านมาคือไม่มีใครซื้อเลย หรือว่าไม่เห็น ตัวนี้ก็ยังไม่มีนะฮะราคาก็ยังไม่ลงเจ้ามังกร ผ่านมา 2-3 อัปเดตแล้วราคายังไม่ลงเลย ผมว่าเจ้าตู้ที่เราพูดถึงเมื่อวานนะฮะที่จะอัปเดตมาคืนนี้เนี่ยมันน่าจะค้นหาสัตว์เลี้ยงได้แล้วก็ดูราคาได้นะหมายถึงราคาของแต่ละร้านอ่ะ มันน่าจะทำอย่างนั้นได้ใช่ไหม เพราะว่ายิ่งถ้าเกิดเรารู้ราคาที่ร้านอื่นขายเราจะได้ไปซื้อร้านที่ถูกกว่าปกติตลาดมันก็ต้องประมาณนั้น เราต้องรู้ราคาแบบ คือมีราคาให้ดูตรงนี้ก็จริงอะแต่ว่ามันไม่ใช่ราคาที่แบบซื้อขายกันจริงๆไง แต่ถ้าเกิดเป็นราคาที่อยู่หน้าร้านแล้วเราดูได้ว่าเอ้ยร้านนี้ขายถูกกว่า ใช่ไหม มันก็น่าจะดีกว่า ค้นหาตัวนี้มีคนขายราคานี้ราคานี้ จะซื้อไหมอะไรประมาณนั้นถ้ามันซื้อราคาได้เนี่ยสัตว์เลี้ยงราคาจะลงแน่นอนเพราะว่าทุกคนจะรู้ราคาที่คนอื่นขายกัน ถ้าจะขายแพงก็ไม่มีใครซื้อแล้ว โอเคพอดีเลยอะ ได้อีกใบหนึ่งฮะ มา โอเค แล้วก็ราคาเดิม 70 billion อ้าว ซื้อเลย ขอบคุณครับ เรียบร้อย ซื้อชิบะด้วยไหม <laughs> อยากถอนทุนคืนชิบะ เอาไปซื้อตัวธรรมดา อ่ะ โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คืนนี้นะฮะ กินข้าวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา